โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง BARONGG นะครับผมวันนี้นะครับผมมา แจก STAR PASS นะท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมมา สอนวิธีการได้รับ STAR PASS นะครับผมนี่เลยนะครับผม STAR PASS นะ โอ้โห ผมก็สุ่มไปหมดหลายสมควรนะผม นะครับก็9อันนะผม9คนนะ ซึ่งวิธีการรับนะผมก็จะบอกได้เลยว่าง่ายมากๆนะผมซึ่งนะผม วิธีการรับก็ง่ายผมทักไปในเฟซนี้นะผมจะขึ้นรูปไว้ให้เลยนะผมพอทักเสร็จแล้วนะผมก็รอผมตอบนะผมแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ V ให้นะผม คือลิงก์เซิร์ฟ V เนี่ย ผมก็จะเข้าไปเทรดให้เลยนะผมก็ แค่นี้นะผมก็คือทักก่อนได้ก่อนนะผม ส่วนใครที่ไม่ทันก็รอรอบหน้าผมแล้วก็สำหรับใครที่ค้นหาเฟซแล้วไม่เห็นนะผมก็จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ซึ่งรอบหน้าก็แจก 1,000 sub ก็จะแจกเหมือนเดิมนะผมแต่ไม่ใช่ของรางวัลแบบเดิมนะ จะเป็นอะไรก็ติดตามกันแล้วกันนะผมกด sub ด้วย